เข้าสู่ช่วง Hot Issues กับอาจารย์มานพพงศทัศน์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ ประเด็นวันนี้เนี่ยอยากจะให้อาจารย์พูดถึงเรื่องของ
ครับ
Brexit
โอ้โห ทันสมัยจังเลย
มันอาจจะเป็น opportunity หรือมันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างขึ้นมาวิกฤตขึ้นมาก็ได้นะฮะ
วิกฤตใช่ไหมครับ โอ้โห ทันสมัยมาก
ฮะ
เพราะบริเตนที่ออกจากระบบ อี ยู เนี่ยนะฮะพูดกันทั่วโลก
ฮะ
หลายแง่หลายมุมด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
แง่การเงินแง่แง่การเมืองใช่ไหมฮะ
ฮะฮะ
แง่การค้า แง่โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมฮะคราวนี้ถ้ามันกระทบกับเราอะไรบ้างนะครับ ถ้ามันจะพูดถึงประเทศไทยที่อยู่ห่างไกลพอสมควร ผลกระทบอันแรกที่เป็น
อือฮึ
macro ซึ่งแบงค์ทั้งหลายก็พูดหมดคือ กระแสการเงิน
ใช่ฮะ
กับการแลกเปลี่ยนอัตราการเงิน ทุกแบงค์พูดกันหมด
อือฮึ ฮะ
Expert Bank
ฮะ
คือปอนด์ขนาดนี้ขยับขึ้นขยับลง เมื่อก่อนปอนด์กับ อี ยู ไม่ค่อยขยับมันไปอย่างนี้
อือฮึ
ทีนี้มันอย่างเงี้ยเพราะปอนด์เริ่มออกมาแล้วจาก อี ยู แล้วไม่รู้ว่าปอนด์มันเท่าไหร่แน่ มันต้องใช้เวลาปอนด์อีกนิดหนึ่งเราถึงจะรู้ว่าเท่าไหร่เรื่องแรกเลยนะครับ
อือฮึ ครับฮะ
เรื่องที่สองในอังกฤษเนี่ยผู้ที่ปอดแหกนักลงทุนปอดแหกรีบขายทิ้งก่อน
อือฮึ
เพราะมันเกิด crisis ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ขายทุกอย่างขายการลงทุนขาย real estate
อืม
ทิ้งเพื่อจะออกมาดูต้นทุนก่อน แล้วเพื่อจะกลับมาใหม่
อือฮึ
ไอ้ตรงนี้คือโอกาสของนักลงทุน real estate ทั่วโลก
อือฮึ
ที่จะเข้าไปซื้อ real estate ในอังกฤษ ซึ่งธรรมดาแพงๆ มันจะถูกถูกขนาดนี้นะครับ
ใช่ อือฮึ
ช่วงหนึ่งแล้วมันคงจะ rebound ขึ้นมาใหม่นะครับ เมื่อปอนด์มัน stable แล้ว
อือฮึ
อันนี้ของพวกเรานะ
ครับ
อันที่สามก็คือ export import
อืม
หลายคนก็บอกเรายัง export และ import ไม่ได้ เพราะมันมี exchange rate อยู่ ไม่รู้จะขายของเท่าไหร่
อือฮึ
จะซื้อของอัตราเท่าไหร่ อาหารครับ อังกฤษเนี่ยทานอาหารทางด้านตะวันออกเยอะมาก
อืม
ของไทยไปขายของเวียดนามไปขายเนี่ยเยอะมาก พวกนี้เป็นธุรกิจอาหารที่ไม่เกี่ยวกับเรานะ
ครับ
กลับมาธุรกิจเราก็แล้วกัน
อ่าฮะ
นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเศรษฐีไทยทุกคน
อือฮึ
นะครับ มีลูกเรียนอังกฤษซื้อหนึ่งอัน
อือฮึ
เดี๋ยวนี้เศรษฐีไทยลูกเรียนอังกฤษจบแล้ว ลงทุนเพิ่มอีก มีอีก
อืม
ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเมืองไทยที่นู่นนะเลสเตอร์ซิตี้เห็นว่า
อ่าอ่า
คนไทยเปล่า
แน่นอน
เห็นไหมคนไทยได้ไปวางรากฐานแล้วที่นู่นเลสเตอร์นะเพราะเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเข้าใจมากเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับสปอร์ต
อือฮึ
และธุรกิจเกี่ยวกับ real estate ด้วย
อ่าฮะ
พวกนี้ต้องการอะไรก็ต้องการลงทุน real estate หนึ่งอันนะนะ
อือฮึ
เนี่ยที่เห็นชัดๆเลยนะเนี่ย
ครับครับ
มีอีกมีประเภทที่ไปค้าขายทำร้านอาหาร คนไทยไปทำร้านอาหารที่อังกฤษเยอรมันเยอะมากนะ
อืม ใช่ฮะ
ซื้อบ้านทั้งสิ้น
อือฮึ
คนไทยซึ่งส่งลูกไปเรียนเมืองนอก จาก international school พวกนี้รับรองสองคนในหนึ่งคนซื้อ
คุ้มกว่า
คุ้มกว่าเช่าสี่ปีเห็นไหมนี่คือโอกาสที่เราจะไปซื้อของ
คุ้มกว่าเช่ามากเลย
คราวนี้ วิกฤตคืออะไร วิกฤตคืออังกฤษจะถูกวิกฤตนะครับ
อ่าฮะ
คนไทยที่เกี่ยวกับการเงินเนี่ย export import จะมีวิกฤตอยู่
ครับ
นี่เราก็ต้องเลือกโอกาสนะครับ เศรษฐีไทยท่านธานินพูดไว้ดีมาก ทุกวิกฤตมีโอกาสเสมอ
แน่นอนเลยครับนั่นแหละ
ทุกใช่ไหม
ฮะ
ในสงครามโลกยังมีเศรษฐีเลย
อืม
เราต้องเข้าใจว่าวิกฤตเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแต่อย่าไปเอาเปรียบกันนะ
อืม
เราเห็นช่องทางการตลาดแล้วเราทำนะครับ นี่คือโอกาส ถ้ากลับมาถึง real estate ผมเชื่อว่าคนไทยจะไปซื้ออีกช่วงนี้
ใช่ฮะจริงๆแล้วเอ่ออย่างอย่างในตลาดแบบอย่างนั้นเนี่ยนะฮะเท่าที่ผมเคยสัมผัสก็จะมีของคนเนี่ยเขาจะใช้วิธีการซื้อปุ๊บ renovate สร้างมูลค่าเพิ่มเข้าไปใส่ดีไซน์เข้าไปปุ๊บแล้วขายใหม่
นั่นคือ investor ขนาดกลาง ผู้ที่ซื้อนี่ไม่ใช่
ใช่
investor เศรษฐีทั้งนั้น
อืมอันนี้ซื้อมาอยู่เองลงทุนเอง
ไม่ทำ ลงแล้วก็ซื้อเองใช้เวลาช่วงหนึ่งใช้ประโยชน์กับมัน
ฮะ
นะไม่ให้เช่าด้วยอยู่เองด้วยใช้ประโยชน์ไป holiday ด้วย แล้วถึงเวลามันเกิด capital gain ก็ขายนี่พวกนี้เป็นอย่างนี้
อืมอืม ครับ
สมมติอาจารย์มีเงินสักร้อยล้านบาทจะลงทุนที่ไหนบ้างใน real estate
ไปลอนดอนก่อน
อ่าเห็นไหม
โอกาสเลย
ถ้าจะ go inter ต้องไปลอนดอนก่อนนะครับขณะนี้นะฮะเพราะฉะนั้นคราวที่แล้ว
อืม
อาร์ อี ซี ยู ของเรานะที่จุฬาทำนะ
ครับ
ซี อี โอ รุ่นแรกเนี่ยพาไปที่ลอนดอนตอนนั้น
อืม
Britain exit จะไม่เกิดขึ้นเลย
อือฮึ
ยังไปซื้อกันเลย
โอ้
นี่ อาร์ อี ซี ยู ซี อี โอ รุ่นสองเราจะไปสกอตแลนด์อังกฤษอีก ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็มีข้อมูลพวกนี้ออกมา มันจะถูกกว่าคราวที่แล้วที่เราไปปีที่แล้วอีก
อืม
ใช่ไหมทรัพย์สินในอังกฤษมี Capital Gain ในรอบ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะสูงที่สุดในยุโรป
ในช่วงเวลาอย่างนี้นะฮะยังมีคนส่งอีเมลมานะฮะ
อืม
เป็นการขาย real estate ที่ลอนดอนอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งซึ่งก่อนจะ Brexit ด้วยซ้ำช่วงนั้นโอ้โหโปรโมทมากเลยแบบว่าเออซื้อซื้อ real estate ที่ลอนดอนได้สิทธิพิเศษอะไรบ้าง
ใช่
โอ้โหพอ Brexit ปุ๊บรีบแก้ตัวเลยนะ
อืม
ส่งข้อมูลมาเต็มเลยฮะว่าเฮ้ย
อ่า
Brexit ก็ยังทำให้โอกาสทางธุรกิจอยู่ดีขึ้นนะอยู่ยังมีอย่างนี้เขาก็เพิ่มมุมมองอย่างนี้ขึ้นมาเหมือนกัน
คือ Brexit เนี่ย มันยัง too early ที่จะตัดสินว่ามันบวกมาก หรือบวกน้อย
หรือว่าลบอืม
หรือลบมากหรือลบน้อย ต้องให้เวลาสักนิดหนึ่งกับมัน ผมคิดว่าให้เวลามันสัก ห้าหก เดือนเนี่ยจะเห็นละ เงินอังกฤษเริ่มนิ่ง สินค้าอังกฤษเริ่มนิ่ง
อืม
คนที่ขายทิ้งเนี่ยจะเริ่มไม่ขาย คนที่เริ่มเข้าไปซื้อก็ชักจะเห็นตัวเลขมากขึ้น ให้เวลาสักนิด
อืม
แล้วค่อยกลับมาดูอีกทีนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจมากเลยนะครับ
ครับครับ อืมอืม
ในการไปลงทุนที่อังกฤษนะครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากครับขอบพระคุณครับพบกับช่วงต่อไปของ The Ultimate Property Insight ครับ